ขณะนี้คุณอยู่กับช่องบันเทิงติดดาว ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ชาวเน็ตโฟกัสผิดจุดหนุ่มปริศนานั่งข้างแอฟทักษอรหลังสงกรานต์ลงรูปครอบครัวพร้อมหน้าอบอุ่น แม้ความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยาแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญกับไฮโซหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์นะคะจะสิ้นสุดแล้ว แล้วก็มีข่าวใหญ่โตก่อนที่ทั้งคู่นะคะจะจรดปากกาเซ็นใบหย่านะคะแยกทางกันแต่ความเป็นพ่อและแม่ของทั้งคู่เนี่ยที่มีต่อลูกสาวน้องปีใหม่นั้นนะคะไม่เคยเปลี่ยนแปลง ล่าสุดนะคะ 8 สิงหาคมที่ผ่านมาก็ทำเอาแฟนๆ นะคะยิ้มไม่หุบเมื่อเห็นภาพแห่งการรอคอยนะคะซึ่งเป็นการปลดล็อกเรื่องราวทั้งหมดของแอฟทักษอรและก็อดีตสามีสงกรานต์เตชะณรงค์ถ้าย้อนกลับไปเมื่อปี 2561 นะคะก็เป็นเรื่องราวขาเตียงหักที่ใหญ่โตมากสำหรับคู่สามีภรรยานะคะที่คนอิจฉาทั้งประเทศอย่างนางเอกหน้าหวานแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญกับไฮโซหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์นะคะทายาทโบนันซ่าซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็ได้มีลูกสาวสุดน่ารักอย่างน้องปีใหม่ได้ประกาศแยกทางกันอยู่แต่ว่าขอไม่พูดถึงสาเหตุการที่ได้แยกกันอยู่นะคะแล้วก็นำไปสู่การหย่าร้างในที่สุดซึ่งดูเหมือนความรักครั้งนั้นนะคะจะจบลงไม่สวยเมื่อมีข่าวลือนะคะว่านางเอกชื่อดังแมทภีรนีย์นะคะถูกจับโยงเป็นมือที่3ทำให้ความรักของแอฟทักษอรและก็สงกรานต์เนี่ยต้องจบลงแต่สงกรานต์เนี่ยก็ออกมาปกป้องแมทนะคะว่าแมทเนี่ยไม่ใช่มือที่3แล้วก็ได้มีการเปิดตัวคบกันในที่สุดนะคะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยความรักของแมทและสงกรานต์นะคะก็ไปต่อไม่ได้หลังมีข่าวลือว่าสงกรานต์ซุ่มคบกับนางเอกหน้าหวานมายอุทัยทิพย์นะคะหรือว่ามายนภัสสิสุรวรรณนะคะเน็ตไอดอลยุค Y2K นะคะดีกรีตำแหน่งมิสอุทัยทิพย์เฟรชชี่ไอดอล 2008 ขณะที่คุณแม่คนสวยแอฟทักษอรนะคะหลังจากที่เลิกกับอดีตสามีสงกรานต์นะคะก็เนื้อหอมสุดๆมักจะมีข่าวถูกจับจิ้นกับหนุ่มหลายๆคนนะคะทั้งในและก็นอกวงการบันเทิงแต่ก็ไม่มีใครนะคะเป็นตัวจริงเลยจนกระทั่งวันที่ 7 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะคุณแม่คนสวยเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะคะว่าตอนนี้สถานะหัวใจได้มีคนคุยที่เป็นเบอร์หนึ่งแล้วแต่ขอไม่เปิดตัวว่าเป็นใครซึ่งหลังจากที่แอฟทักษอรกับสงกรานต์แยกทางกันนะคะก็ไม่เคยเห็นทั้งคู่เนี่ยมีโมเมนต์ถ่ายภาพครอบครัวพร้อมหน้านะคะออกมาให้เห็นผ่านสื่อหรือว่าโซเชียลเลยจะมีเพียงภาพร่วมเฟรมนะคะแอฟน้องปีใหม่แล้วก็คุณปู่คุณย่าเท่านั้นถึงแม้จะแยกทางกับอดีตสามีแต่แอฟนะคะก็ยังคงทำหน้าที่แม่ที่ดีและก็จะพาน้องปีใหม่นะคะไปกราบคุณปู่และก็คุณย่าอยู่เสมอจนกระทั่ง 7 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะก็ทำเอาโลกโซเชียลเนี่ยแห่แชร์สนั่นเมื่อคุณแม่แอฟนะคะได้โพสต์ภาพครอบครัวพร้อมหน้านะคะมีแอฟน้องปีใหม่ คุณปู่ไพวงศ์คุณย่าภัสรา และก็คุณสงกรานต์ซึ่งเป็นภาพแห่งการรอคอยนะคะ เหมือนเป็นการปลดล็อกเรื่องราวในอดีตระหว่างเธอกับสามีนะคะ คุณสงกรานต์ซึ่งเป็นภาพครอบครัวครั้งแรกในรอบ 5 ปีนะคะ หลังจากที่ทั้งคู่เนี่ยได้หย่ากันค่ะด้านคุณสงกรานต์นั้นนะคะ ก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่าขอบคุณครับ แล้วก็อีกหนึ่งคอมเมนต์นะคะ เป็นอีโมจิหน้ายิ้มนะคะ ที่มีรูปหัวใจติดหน้า ขณะที่เหล่าแฟนคลับนะคะ ก็เข้ามากดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ส่งหัวใจกันให้รัวๆนะคะ พร้อมกับบอกเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าโมเมนต์นี้ดีต่อใจมาก อาทิดีใจมากที่ได้เห็นคุณแอฟกับคุณสงกรานต์กลับมาร่วมเฟรมกันอีกครั้งในฐานะพ่อและแม่ของลูก เหมือนได้ปลดล็อกค่ะ ต่างคนต่างให้เกียรติกันและกัน เวลาทำให้คนเกลียดกัน และเวลาก็จะทำให้คนเนี่ยคิดถึงกัน ดีใจค่ะที่เห็นน้องปีใหม่ ถ่ายรูปที่มีทั้งพ่อและแม่พร้อมกัน ดีใจกับแม่แอฟ ได้ปลดล็อกตัวเองแล้ว ขอให้รักครั้งใหม่ของแม่เหมือนเป็นการปลดล็อกให้กับตัวเองค่ะ ถึงจะไม่ได้ใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน แต่ก็สามารถทำหน้าที่พ่อและแม่ให้ลูกได้ น่ารักอยากให้มาเป็นเหมือนเดิมจัง ต่อมานะคะ คุณปู่ไพวงศ์คุณปู่สุดที่รักของน้องปีใหม่นะคะ ก็ได้ออกมาเฉลยที่มาของภาพครอบครัว โดยได้โพสต์ภาพคู่กับหลานสาว พร้อมกับเขียนเหล่าเบื้องหลังก่อนที่จะมาเป็นภาพครอบครัวนะคะ บอกว่าน้องปีใหม่เป็นคนจัดเองทั้งหมด ปีใหม่จะไปเที่ยว ปู่เลยฝากดอลลาร์ไปช้อปปิ้ง รูปเฟรมนี้ปีใหม่จัดเอง และต่อมานะคะ 9 สิงหาคม คุณสงกรานต์นะคะ โพสต์บ้าง ภาพครอบครัวพร้อมหน้านะคะ มีแอฟน้องปีใหม่ร่วมเฟรม หลังจากที่อดีตภรรยาอย่างแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญนะคะ โพสต์ภาพร่วมเฟรมกับครอบครัวเตชะณรงค์ ซึ่งคุณสงกรานต์นะคะ ขอโพสต์บ้าง ซึ่งในภาพนี้นะคะ ก็มีทั้งคุณพ่อคุณแม่ของสงกรานต์ รวมถึงแอฟ แล้วก็น้องปีใหม่นะคะ อีกทั้งยังโพสต์คลิปน้องปีใหม่ทำท่าตีกอล์ฟนะคะ แล้วก็ภาพโมเมนต์น่ารักอบอุ่นระหว่างน้องปีใหม่และก็ครอบครัวนะคะ พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นเป็นชื่อลูกสาว เป็นภาษาอังกฤษนะคะว่าปีใหม่ แล้วก็ใส่อีโมจิสนามกอล์ฟค่ะ ท่ามกลางชาวเน็ตนะคะ ที่คอมเมนต์จากแฟนๆนะคะ อาทิเป็นภาพที่น่ายินดีที่สุดเลยค่ะ คนดูก็มีความสุขไปด้วยค่ะ ลูกสาวเหมือนคุณพ่อมาก น่ารักที่สุดเลยค่ะ มิตรภาพดีๆ คงอยู่ตลอดไป ชอบภาพสุดท้ายด้วยค่ะ แต่มีชาวเน็ตนะคะ ที่โฟกัสผิดจุดที่รูปสุดท้ายนะคะ ซึ่งเป็นภาพที่น้องปีใหม่เนี่ยกอดคุณพ่อ หากสังเกตภาพด้านบนนะคะ จะเห็นเงาสะท้อนในกระจก ซึ่งเป็นภาพของคุณแม่แอฟนะคะ นั่งอยู่ข้างหนุ่มปริศนา ซึ่งทรงนะคะ ก็เป็นทรงผมเปิดสูงนะคะ ก็ทำให้ชาวเน็ตเนี่ยอดสงสัยไม่ได้ว่าหนุ่มคนนั้นเนี่ยเป็นใคร แห่ซูมกันยกใหญ่เลยนะคะ มีชาวเน็ตบางคนเนี่ยสงสัยนะคะ แล้วก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์ของคุณสงกรานต์นะคะว่า ภาพสุดท้ายในกระจก หมามีแอฟนั่งกับใครคะ งานนี้นะคะก็เรียกว่าชาวเน็ตตาดีโฟกัสผิดจุดค่ะ หรือว่าหนุ่มที่นั่งข้างหมามีแอฟนะคะ จะเห็นคุณอาภูผา แต่พอเราเปรียบเทียบกับผมกับอาภูผาแล้วก็ไม่ใช่นะคะ สรุปแล้วหนุ่มปริศนาคนนี้จะเป็นใคร จะใช่หนุ่มคนคุยเบอร์หนึ่งของมามีแอฟที่พาไปกราบคุณปู่หรือไม่ หรือว่าจะเป็นเพียงเงาในกระจกที่ตกสะท้อนภาพในทีวีหรือไม่ แล้วท่านล่ะคะคิดว่าหนุ่มปริศนาที่นั่งข้างมามีแอฟเนี่ยจะเป็นใคร สามารถแสดงความคิดเห็นหรือว่าแชร์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ขอให้แสดงความคิดอย่างสุภาพด้วยค่ะ
ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ